สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์บินนี่มีสาระดีๆ มาฝากที่ชวนพวกเรามาเปลี่ยนแปลงสวนหย่อมหน้าบ้านของเราจากสวนหย่อมดูใบ ให้เป็นสวนหย่อมที่รับประทานหน่อใบได้ โดยเราจะทำการปลูกผักกรูด ซึ่งเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง ที่เป็นทั้งพืชไม้ประดับและพืชสวนที่ประทานได้ ใครที่เคยรับประทานผักกรูดไม่ว่าจะเป็นรับประทานสดหรือรับประทานสุกท่านทราบดีว่าเป็นผักที่มีรสชาติดีและมีคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างมาก เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มจากการหาหน่อพันธุ์ผักกรูดอาจจะเป็นหน่อพันธุ์ที่ปักชำไว้แล้ว หรือหน่อพันธุ์ที่แตกออกจากพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้เกิด เพื่อขยายทำการปลูกในพื้นที่ใหม่ ซึ่งแดดร่มพอเหมาะราวๆ 40-60% ที่เราเตรียมปรับเปลี่ยนพื้นที่สวนหย่อมของเราก่อนปลูกเราเตรียมเดินสถานในพื้นที่ที่เราจะปลูกโดยการรื้อไม้ประดับเดิมที่เราจะปรับเปลี่ยนออก แล้วปลูกกรูดลงไปแทนการปลูกนั้น เราต้องเตรียมดินได้หลายวิธีแล้ว แต่ท่านสะดวก เพราะผักกรูดเป็นพืชที่ปลูกง่ายเมื่อปลูกแล้ว ก็โรยแกลบดำหรือมะพร้าวสับโดยเสริมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีได้ตามสะดวก จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยกำจัดวัชพืช ให้ผักกรูดงอกงาม หลังจากนั้นก็รอวันเวลา ที่จะนำผักกรูดมารับประทานสด หรือประกอบอาหารตามเมนูที่ท่านชอบครับ ในที่สุด เราก็มีทั้งสวนสวยและสวนผักอยู่ด้วยกัน ว่างๆลองปรับดูนะครับ จะได้มีผักสดๆไว้รับประทานกัน